เคยนั่งชิงช้าในสนามเด็กเล่นไหมครับ แล้วรู้สึกถึงจังหวะที่มันแกว่งไปแกว่งมา หรือว่าเคยสังเกตเอ่อลูกตุ้มนาฬิกาเก่าๆไหมครับ ที่มันแกว่งกลับไปกลับมาเป๊ะๆที่เดิมเลย การเคลื่อนที่ซ้ำๆแบบนี้เนี่ยในทางฟิสิกส์เขามีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอส เอช เอ็ม เราก็จะมาดูกันครับจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งวิดีโอ บทความเอกสารวิชาการ ว่าแก่นของมันคืออะไรทำไมมันถึงน่าสนใจแล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องอื่นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ คือ เอส เอช เอ็ม เนี่ยถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์หลายอย่างรอบตัวเรา อธิบายได้ด้วยหลักการนี้เลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ อย่างสปริง ไปจนถึงเรื่องซับซ้อนอย่างการสั่นของอะตอมเลยนะ
งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอส เอช เอ็ม นี่เอ่อถ้าเอาแบบง่าย ๆ เลยมันคืออะไรครับ
คิดภาพตามง่าย ๆ นะคะ มันคือการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาซ้ำทางเดิมตลอด โดยจะผ่านจุดกึ่งกลางจุดหนึ่งเสมอ ที่เราเรียกว่าจุดสมดุลนะคะ เหมือนชิงช้าที่แกว่งไปมา แล้วก็ต้องผ่านจุดต่ำสุดซ้ำๆแบบนั้นเลย
อ๋อ ครับครับ แล้วอะไรที่ทำให้มันเคลื่อนที่แบบนั้นได้ล่ะครับ ทำไมมันไม่หยุดไปเลย หรือเคลื่อนที่หลุดไปทางอื่น
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือสิ่งที่เรียกว่าแรงดึงกลับ หรือ restoring force ค่ะ ลองนึกถึงสปริงนะคะ พอดึงมันยืดออกหรือกดให้มันหดเข้าเนี่ย มันจะมีแรงพยายามดึง หรืออาจจะดันให้มันกลับไปที่ตำแหน่งสมดุลเดิมของมันเสมอ
อ๋อ แรงนี้เอง
ใช่ค่ะ แรงนี้แหละที่ทำให้มันเกิดการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาไม่หยุดอยู่กับที่ หรือไม่หลุดไปไหน
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ายิ่งเราดึงมันออกจากจุดสมดุลไปไกล ๆ แรงที่ว่านี่ก็ยิ่งยิ่งแรงขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ ขนาดของแรงดึงกลับเนี่ย มันจะแปรผันตรงกับระยะที่เราดึงมันออกไป หรือคือการกระจัดจากจุดสมดุลนั่นเอง แต่ว่าทิศทางของแรงมันจะตรงกันข้ามกับการกระจัดเสมอนะคะ คือมันจะชี้กลับเข้าหาจุดสมดุลตลอดเวลา ในทางฟิสิกส์เราก็จะเขียนว่า F แปรผันตามลบ x นะคะ
พอมีแรงแบบนี้มันก็เลยเกิดการเคลื่อนที่เป็นรอบๆ ซ้ำๆ นั่นก็ต้องมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ แบบรอบหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ ก็จะมีปริมาณที่ใช้วัดเรื่องนี้อยู่ อย่างแรกคือคาบ ใช้สัญลักษณ์ T ตัวใหญ่ อันนี้คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ให้ครบหนึ่งรอบพอดี แล้วก็มีความถี่ค่ะ สัญลักษณ์คือ F อันนี้จะบอกว่าในหนึ่งหน่วยเวลา เช่น หนึ่ง วินาที มันเคลื่อนที่กลับไปกลับมาได้กี่รอบ
ซึ่งสองอันนี้คาบกับความถี่มันสัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะ มันเป็นส่วนกลับกันพอดีเลย คือ t เท่ากับ หนึ่ง ส่วน f หรือ f เท่ากับ หนึ่ง ส่วน t อ้อแล้วก็มีอีกอย่างคือ amplitude ค่ะ ตัว A อันนี้คือระยะที่มันเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุดจากจุดสมดุลนั่นเองค่ะ
พอจะมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ พร้อมสูตรคำนวณไหมครับ อย่างเอ่อลูกตุ้มนาฬิกาที่พูดถึงตอนแรกเลย
ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะ แต่ต้องเป็นกรณีที่มุมแกว่งมันไม่กว้างมากนะ คาบการแกว่งหรือ T เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความยาวของเชือก L กับค่าความเร่งโน้มถ่วง G สูตรก็คือ T เท่ากับสอง พายคูณ square root L ส่วน G ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ส่วนอีกตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็คือมวลติดปลายสปริง อันนี้คาบ T จะขึ้นอยู่กับมวล M ที่ติดอยู่กับค่าความแข็งของสปริงหรือค่านิตสปริง K ค่ะ สูตรก็จะเป็น T เท่ากับสอง พายคูณ square root M ส่วน K
เอ๊ะ ตรงลูกตุ้มนี่ น่าสนใจมากเลยครับ สูตรบอกว่า t เท่ากับ square root lg แสดงว่าคาบมันไม่เกี่ยวกับมวล m เลยเหรอครับ หมายความว่าถ้าเราเอาลูกตุ้มที่หนักมากๆ กับลูกตุ้มเบาๆ มาผูกกับเชือกที่ยาวเท่ากันเนี่ย มันจะแกว่งกลับไปกลับมาใช้เวลาเท่ากันเป๊ะๆเลยเหรอครับ ฟังดูเอ่อแปลกๆนะ
ใช่เลยค่ะ ในทางอุดมคตินะคะ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมาก แล้วก็อาจจะขัดกับความรู้สึกเรานิดหน่อย คือคาบ T กับความถี่ F ของ เอส เอช เอ็ม ในระบบที่ไม่มีแรงต้านทานเนี่ยนะ มันจะไม่ขึ้นอยู่กับ amplitude A เลยค่ะ คือไม่ว่าจะแกว่งกว้างหรือแกว่งแคบ ก็ใช้เวลาครบหนึ่งรอบเท่าเดิม แล้วก็อย่างที่สังเกตเมื่อกี้ ในกรณีลูกตุ้มอย่างง่าย มันก็ไม่ขึ้นกับมวล M ด้วยค่ะ
โห อันนี้น่าทึ่งจริง ๆ แล้วความเร็วกับความเร่งล่ะครับ ตอนที่มันแกว่งไปมานี่ มันคงที่ไหมครับ หรือว่าเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ ไม่คงที่เลยค่ะ เปลี่ยนตลอดเวลาเลย ความเร็ว v นะคะ จะมีค่ามากที่สุด ตอนที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านจุดสมดุลพอดี อย่างชิงช้าก็คือตอนผ่านจุดต่ำสุดนั่นแหละค่ะ แล้วความเร็วก็จะค่อยๆ ลดลง จนกลายเป็นศูนย์เมื่อมันเคลื่อนที่ไปถึงจุดปลายสุด หรือก็คือที่ตำแหน่งแอมพลิจูดนั่นเอง ก่อนจะเปลี่ยนทิศทางกลับมา
ๆ อือหือ
จุดปลายสุดทั้งสองข้าง เพราะตรงนั้นคือจุดที่แรงดึงกลับมีค่ามากที่สุดไงคะ แล้วทิศของความเร่งก็จะชี้เข้าหาจุดสมดุลเสมอ คือตรงกันข้ามกับการกระจัดตลอดเวลา
ฟังดูเหมือนกับว่ามันมีการแลกเปลี่ยนพลังงานกันไปมาตลอดการเคลื่อนที่เลยนะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ถ้าเป็นระบบ เอส เอช เอ็ม ในอุดมคติที่ไม่มีแรงเสียดทานหรือแรงต้านอื่น ๆ นะคะ พลังงานกลรวมของระบบเนี่ยจะมีค่าคงที่ตลอดเวลาเลย เพียงแต่มันจะเปลี่ยนรูปไปมาระหว่างพลังงานจลน์ ซึ่งก็คือพลังงานเนื่องจากการเคลื่อนที่ อันนี้จะสูงสุดตอนที่วัตถุมีความเร็วสูงสุด คือตอนผ่านจุดสมดุล กับอีกอันคือพลังงานศักย์ซึ่งเป็นพลังงานที่สะสมไว้ในระบบ เช่น พลังงานศักย์ยืดหยุ่นในสปริง หรือพลังงานศักย์โน้มถ่วงในลูกตุ้ม อันนี้จะสูงสุดตอนที่วัตถุอยู่ที่จุดปลายสุดหรือแอมพลิจูดค่ะ
อื ม น่าสนใจครับ ทีนี้ผมเห็นในข้อมูลบางแหล่งเขาบอกว่า เอส เอช เอ็ม เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วย อันนี้ผมยังนึกภาพไม่ค่อยออกเลยครับ มันดูไม่ค่อยเหมือนกันนะ
อ๋อ ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีวัตถุอันหนึ่งกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยความเร็วคงที่บนระนาบแนวนอน ทีนี้ลองจินตนาการว่าเราฉายแสงไฟจากด้านบนตรงๆลงมา ให้เงาของวัตถุนั้นตกลงบนเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนั้น
อ๋อ ครับ นึกภาพเงาตาม
การเคลื่อนที่ของเงาบนเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นแหละค่ะ คือการเคลื่อนที่แบบ เอส เอช เอ็ม เป๊ะเลย เงาเนี่ยมันจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมาผ่านจุดศูนย์กลาง โดยมีความเร็วสูงสุดตอนผ่านจุดศูนย์กลาง และจะหยุดนิ่งแป๊บหนึ่งตอนถึงขอบวงกลม ก่อนจะเคลื่อนที่กลับ ลักษณะมันเหมือนกับ เอส เอช เอ็ม ทุกประการเลยค่ะ
โห อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ เป็นวิธีมองที่ฉลาดมาก ๆ เลย แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ครับ ประโยชน์ของมันในชีวิตจริงมีอะไรบ้างครับ นอกจากเรื่องลูกตุ้มกับสปริงที่เห็นบ่อย
โอ้เยอะเลยค่ะ อย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ก็คือระบบการสั่นสะเทือนในรถยนต์ไงคะ ที่ใช้สปริงกับโช้คอัพช่วยลดการสั่นสะเทือนทำให้เรานั่งรถได้นุ่มนวลขึ้น อันนั้นก็ใช้หลักการ เอช เอ็ม แบบที่มีการหน่วง หรืออีกปรากฏการณ์ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การสั่นพ้องหรือ resonance ค่ะ
การสั่นพ้อง
ใช่ค่ะ คือเวลาที่เราให้แรงกระตุ้นกับระบบที่สั่นได้ ด้วยความถี่ที่พอดีกับความถี่ธรรมชาติของระบบนั้น ระบบมันจะสั่นด้วยแอมพลิจูดที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เหมือนเวลาเราผลักชิงช้า ถ้าผลักให้ถูกจังหวะกับที่มันแกว่งเอง ชิงช้าก็จะแกว่งสูงขึ้นเรื่อยๆไงคะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจละ
ปรากฏการณ์นี้สำคัญมากทั้งในการออกแบบเครื่องดนตรีให้เกิดเสียงดัง หรือในทางวิศวกรรมที่ต้องออกแบบโครงสร้างอาคารหรือสะพาน ให้ความถี่ธรรมชาติของมัน ไม่ไปตรงกับความถี่ของแรงภายนอกที่อาจมากระทำเช่น ลม หรือแผ่นดินไหว เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายค่ะ
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายแล้วนะครับ ว่ามันคือการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิม ซึ่งเกิดจากแรงดึงกลับที่แปรผันตรงกับการกระจัด แล้วก็พยายามดึงวัตถุกลับเข้าสู่จุดสมดุลตลอดเวลา มีปริมาณสำคัญสำคัญอย่างคาบ ความถี่ amplitude แล้วก็มีประเด็นน่าทึ่งที่ว่าคาบกับความถี่เนี่ยไม่ขึ้นกับ amplitude ในระบบอุดมคติ แถมยังเชื่อมโยงกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยวิธีคิดเรื่องเงาฉายเมื่อกี้อะ
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะสูตรคาบของลูกตุ้มอย่างง่าย T เท่ากับสอง pi root แอล จี กับมวลติดสปริง T เท่ากับสอง pi root เอ็ม เค ก็เป็นอะไรที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์จริงได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ
เอาล่ะครับ คุยกันมาพอสมควรแล้ว ก่อนจะจบกันไป ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ ครับ คือวันนี้เราคุยกันถึง เอส เอช เอ็ม ในโลกอุดมคติเป็นส่วนใหญ่ ที่ไม่มีแรงต้านทานอะไรเลย แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันมีทั้งแรงเสียดทาน แรงต้านจากอากาศอะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับคำถามก็คือ แล้วเจ้าแรงต้านพวกนี้เนี่ยมันจะเข้ามามีผลกระทบ หรือเข้ามาเปลี่ยนแปลงลักษณะการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ที่เราคุยกันไปวันนี้ยังไงได้บ้าง ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะครับ